แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะ ก็จะมีนี่นะครับกล่อง แล้วก็มีหัวเปลี่ยนนะครับสามหัวนะ แล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็มี ถุงผ้ามาให้นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ส่วนพอร์ตการชาร์จนะครับ จะอยู่ที่ด้านล่างมันนะ ก็จะเป็นไฟ ดี ซี ห้าโวลต์นะ ก็เสียบเท่ากับตัวที่เป็นหม้อแปลงของเอ่อมือถือได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลมออกของมันนะ เวลาเราดูดแล้วเนี่ยมันจะมีลมเป่าออกมานะ ก็สามารถใช้เป็นตัวเป่าลมก็ได้นะ ด้านนี้นะครับ ก็ถือว่ามันก็ เล็กดีอะเอาง่ายๆ แต่ว่าจะดูดไม่สะใจนะ ก็เหมาะสำหรับดูดในพื้นที่เล็กๆ ฝุ่นไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ อาจจะไปไว้ในรถนะครับ อาจจะดูดผงพวกฝุ่นขนมอะไรพวกเนี้ย ตามเบาะตามซอกนะครับ แต่ก็ข้อดีมันก็ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ถอดออกไปทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ขนาดนะครับ ก็เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เท่ากับขวดซีอิ๊วแล้วกันนะ พอดีหยิบขวดซีอิ๊วมาเทียบแล้วกันนะ ก็ประมาณขวดซีอิ๊วขวดเล็กแล้วกันเนอะเป็นเด็กสมบูรณ์แล้วกัน ก็เล็กกว่าครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าด้วยนะ ตัวนี้จะไม่ได้หนักมากนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย เวลาเราจะเอาฝุ่นออกมาเนี่ย เราก็ ปลดล็อกมันได้นะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ แล้วก็กด ล็อกนะครับ อันล็อกออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์นะ ตรงนี้จะเป็นตัวไส้กรองของฝุ่นนะครับ ก็เวลาใช้งานจริงๆ แล้วก็เอาตัวหัวแปรงเสียบตรงด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็ล็อกแบบนี้เข้าไปนะครับ ส่วนระบบของไฟเนี่ยก็ตามที่เห็นนะ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ก็จะเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัว charging มันก็จะอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ก็เวลาชาร์จไฟก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ตามนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้สามารถถอดไปล้างได้นะครับ ตามคู่มือบอกว่าถอดไปล้างได้นะ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกไปแล้วก็ไปฉีดน้ำทำความสะอาดได้นะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะ ก็ใช้กันยาวๆเลยนะ ก็เป็นข้อดีนะ ตัวนี้จะคล้ายกับเป็นผ้านะครับ แล้วก็เป็นตัวกรองนะครับ ก็เดี๋ยว จะเก็บเข้าไปแบบนี้นะ เวลาเราเก็บเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ ก็สะดวกดีนะ ก็ถือว่ามันไม่ใหญ่มากนะ คือพกไว้แบบว่าใช้งานแบบได้เลยอ่ะ ก็คือมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ เน้นสะดวกนะครับ แล้วก็พกพาง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลองดูดเหรียญดูนะว่าดูดได้ไหม เหรียญสิบมันก็ได้นะ แต่มันจะคาอยู่เห็นไหม เข้าไปละ เหรียญสองบาท ก็เรียบร้อยนะเหรียญเราเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ ก็ตามนี้เลยนะก็ ลองดูดกับเหรียญดูนะก็ถือว่าดูดได้นะครับเพียงแต่ว่าเหรียญสิบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดติดแบบฟิตฟิตอ่ะมันก็เลยดูดยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบลองดูดกระดาษนะผมก็ลองฉีกกระดาษมาดูนะบางชิ้นอาจจะใหญ่หน่อยนะ ก็เดี๋ยวจะลองดูดเลยดูแล้วกัน บางชิ้นไม่เข้าเพราะว่ามันใหญ่เกินนะ ต้องฉีกให้มันเล็กกว่านี้หน่อยนะแต่ก็ดูดได้สบายๆนะเนี่ยก็ตามเนี้ย บางชิ้นมันใหญ่นะถ้าชิ้นเล็กไม่มีปัญหาเลย พอดีทำชิ้นใหญ่เกินไปนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครจะใช้ก็เหมาะสำหรับดูดฝุ่นเล็กๆจริงๆนะเพราะว่ากระดาษผมชิ้นใหญ่เกิน อย่างเงี้ย มันดูดได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าชิ้นมันใหญ่กว่าตัวปากปล่องมันหน่อยหรือว่าอะไรมันก็จะทำให้ติดนะครับ เราสามารถใช้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นเป็นที่เป่าลมได้นะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันจะสามารถเป่าลมได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เวลาเราจะไล่ฝุ่นตรงโซฟารถยนต์เนี่ยเราก็ทำได้นะเราก็สามารถใช้เจ้าเนี่ยเป่าได้เลยนะแบบคร่าวๆนะแล้วค่อยไปดูดฝุ่นเก็บอีกทีนึงก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ โอเคเดี๋ยวจะปิดก่อนนะครับ ก็พูดง่ายๆใช้งานได้สองด้านด้านนี้ก็ดูดเข้าด้านนี้ก็มีลมเป่าออกมาได้นะครับ